สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาทำเดือยเหลี่ยมหรือว่าเดือยในตัวแบบนี้ครับเจาะเป็นเฟรมนะครับเป็นการแนะนำการนำไปใช้งานด้วยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปเลยครับ ครับเริ่มต้นบางทีเราก็ยัดเข้าเครื่องรีดหรือว่า planer ไปเลยก็ได้นะครับด้านนี้นะครับแต่ถ้าด้านสันเนี่ยอาจจะมาใส่ชิดหรือจะมาปรับแต่ถ้าตรงแล้วยัดต่อได้เลยนะครับไป ครับเดี๋ยวผมจะตัดขนาดความยาว ตัดโดยใช้ตัดองศาก็ได้นะครับอันนี้เป็นโต๊ะเลื่อย พลิกขึ้นมาเลยนะครับเดิมทีเป็นโต๊ะเลื่อยพลิกไปตัดองศาได้ ก็คือตัดความยาวได้ ไม้ท่อนนี้เราตัดสับได้เลยนะครับง่ายดี บางทีมีความคดไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราตัดอันนี้ผมจะใช้ไม้ท่อนสั้นก็ย่อยให้สั้นลงนะครับเนี่ยฮะ ครับเดี๋ยวตัดหัวไม้สักทีนึงก่อนนะครับเนี่ย นะครับตัดองศาเนี่ยสับลงสับลงไม้ท่อนก็จะสะดวกง่ายครับตัวนี้เป็น 2 in 1 นะครับตัดองศาแล้วก็ผ่าได้ด้วยเดี๋ยวทำให้ดูทั้งสอง ฟังก์ชันเลยแต่อันนี้มีชุดต่อด้วยนะครับก็ เราก็ทำให้ท่านทำงานได้สะดวกนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดู ครับจากไม้ท่อนเนี่ยผมก็ตัดให้ได้ขนาดแต่ว่าความจริงผมต้องการไม้หน้า2นิ้วนะครับตัวนี้2นิ้วเดี๋ยวผมก็จะเอามาผ่าออกแต่ตรงนี้เนี่ยยังเป็นสันดิบอยู่เดี๋ยวค่อยรีดตอนหลังก็ได้นะครับผมทำงานบางทีก็ทำกลับกันไม่จำเป็นว่าจะต้องเอาไปชิดอะไรก่อนเดี๋ยวผมผ่าไม้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปรีดอีกทีหนึ่งนะครับ ครับเดี๋ยวเอากันไม้ตีกลับออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เราจะใช้เป็นเลื่อยวงเดือนแล้ว ครับกลับมาไปเลื่อยกันอีกครั้งหนึ่ง ครับเดี๋ยวผมผ่าซอยครึ่งเดี๋ยวค่อยไปรีดอีกครั้งหนึ่งนะครับทำแบบไหนก็ได้ตามที่ท่านต้องการนะครับ ครับเนี่ย บางครั้งเครื่องรีดเนี่ยบางทีถ้าเป็นไม้จริงเนี่ยก็มีความจำเป็นเลยนะครับปรับอย่างเงี้ยได้แล้วนะครับฮะเป็นไม้1นิ้วคูณ2นิ้วเรียบๆและตรงด้วยครับเดี๋ยวหนีบไม้เข้าด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมจะเจาะรูเหลี่ยมนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะเจาะหัวมุมทั้ง4มุมหัวท้ายนะครับ4มุมเลยจะเจาะรูเหลี่ยมนะครับเจาะรูเหลี่ยมคือลักษณะแบบนี้นะครับแต่ว่านี่ผมก็เลยเอาให้ครึ่งหนึ่งกึ่งกลางนะครับ ครับวันนี้ผมก็ตั้งกึ่งกลางนะหรือว่าขยับเข้าออกได้นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ นะครับ2รูก็จะเร็วมากๆถ้าเกิดเป็นลักษณะอันนี้เป็นรุ่นมา1แรงนะครับ750วัตต์กดน้ำหนักโอเคเลยนะครับลงดอกมีรุ่นแบบโปร5ดอกนะครับเอาญาตขายของด้วยมี5ดอกบวกไปอีก 1,000 บาทเฉลี่ยแล้วก็ดอกละ200นะครับแต่ตัวเขาเองเขาแถมดอกไปให้1ดอกนะครับนะฮะ ครับเดี๋ยวทำบ่าเดือยก่อนนะครับอันนี้เดี๋ยวตัวนี้ใช้ Hair School Wood Camp เป็นตัวล็อกก็ได้ครับเนี่ยฮะล็อก ไป นี่นะครับได้มาแล้วเดี๋ยวเราก็บากรอบเลยนะครับ ครับวันนี้ผมก็ทำเดือยตัวผู้เดือยตัวผู้นี่ทำได้หลายแบบแต่วันนี้ผมจะมาดูว่าการเจาะเดือยเหลี่ยมนะครับก็อันนี้เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะครับ นี่นะครับเดือยเหลี่ยมก็จะดูมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ครับอันนี้เป็นด้านบนเดี๋ยวใส่เข้าไปนะครับ นะครับ เคาะนิดนึงครับ นี่นะครับ นี่คือกรอบเฟรมนะครับที่เราใช้เดือยเหลี่ยม อันนี้จะเป็นลักษณะเดี๋ยวผมจะมี DIY นะครับเดี๋ยวผมลองเอาออกให้ดูอีกทีนึงก็ได้ครับ ครับอันนี้เดือยแต่อย่าลืมทำจริงใส่กาวด้วยนะครับ เรียกว่าเดือยในตัวเดือยเหลี่ยมนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นเดือยในตัวเดือยเหลี่ยมอย่างเงี้ยนะครับ ครับก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการทำเดือยเหลี่ยมหรือว่าเดือยในตัวที่เป็นเฟรมเดี๋ยวมีคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ